เทศกาลดนตรีที่จะยืดเวลาแห่งความสุขในช่วงคริสต์มาสกลางกรุง PHENIX Music Festival สองพันยี่สิบสี่ ชวนคนรักดนตรีมาต่อเวลาความสุขวันคริสต์มาสด้วยการยกขบวนศิลปินสุดฮอตมาเติมเต็มช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองแบบจุใจ ในตอนอย่าปล่อยให้วันคริสต์มาสจากไป ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ PHENIX Grand Ballroom ชั้น ห้า โครงการฟีนิกซ์ประตูน้ำ เตรียมพบกับการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจภายใต้บรรยากาศคริสต์มาสจากโชว์ของ ห้า ศิลปินชั้นนำระดับประเทศมารวมตัวกันในคืนเดียวเพื่อต่อเวลาแห่งความสุขให้ยาวนานขึ้นได้แก่ NONTTANONT โตศักดิ์สิทธิ์ สิงโตนำโชค วีวิโอเลตวอเทีย และวงมีนที่จะสร้างโมเมนต์แห่งความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยกัน นอกจากเสียงดนตรีแล้วงานนี้ยังจัดเต็มความสนุกในบรรยากาศ Boxing Day ด้วยกิจกรรมพิเศษเช่น photo booth สุดเก๋ให้ได้เก็บความทรงจำ และลุ้นรับของขวัญคริสต์มาสสุดเซอร์ไพรส์จาก PHENIX อีกทั้งยังมีโอกาสรับของขวัญพิเศษจากศิลปินคนโปรด ซึ่งจะสร้างความสุขส่งท้ายปีที่ไม่เหมือนใคร บัตรรอบ presale เริ่มจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ พร้อมส่วนลดพิเศษบัตรนั่งราคาเพียง สองพันสี่ร้อย และ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จากราคาปกติ สองพันห้าร้อย และ สองพัน บาท สามารถซื้อบัตรได้ที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ผู้สนใจสามารถติดตามและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Phoenix Food Wholesale Hub หรือโทร ศูนย์ สอง สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 เทศกาลดนตรี PHENIX Music Festival สองพันยี่สิบสี่ ไม่เพียงแต่มอบความบันเทิงระดับสากล แต่ยังเป็นเทศกาลที่อบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และความอบอุ่นใจจากเสียงเพลงมาร่วมเฉลิมฉลองและส่งท้ายปีด้วยช่วงเวลาที่ดีที่สุดในค่ำคืนที่จะทำให้เทศกาลคริสต์มาสปีนี้เป็นวันที่น่าจดจำที่สุดแห่งปี ใครว่าคริสต์มาสต้องสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมไม่ใช่ PHENIX Music Festival สองพันยี่สิบสี่ หรอก ปีนี้พวกเขาขอเชิญทุกคนให้ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสให้คงอยู่ด้วยอีเวนต์สุดอลังการที่มีชื่อว่า Don't Let Christmas Pass จดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ไว้ในปฏิทินแล้วไปที่ PHENIX Grand Ballroom ชั้น ห้า เฟนิกซ์ประตูน้ำ เพื่อร่วมค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดนตรี ความสนุกสนานและบรรยากาศแห่งเทศกาล เทศกาลดนตรีฟีนิกซ์ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นวิธีที่สมบูรณ์แบบในการส่งท้ายปีด้วยเสียงหัวเราะ รอยยิ้มและค่ำคืนแห่งดนตรี อันอบอุ่นหัวใจอย่าปล่อยให้คริสต์มาสหลุดลอยไป เข้าร่วมกับเราในค่ำคืนอันมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยความสุขและความทรงจำที่มิอาจลืมเลือน และสำหรับข้อมูลศิลปินคอนเสิร์ตและเทศกาลต่างๆทั่วเอเชีย โปรดติดตามเอเชียไลฟ์ สามร้อยหกสิบห้า เราจะอัปเดตต่อข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมล่าสุดการแสดงที่ร้อนแรงที่สุดและประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาด